วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่ หนึ่ง ราคาพุ่งขึ้น สองร้อย บาท ส่งผลให้ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่งสองสลึงรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ขายออก หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองรูปพรรณสองสลึงรับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึงรับซื้อ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองรูปพรรณหนึ่งสลึงรับซื้อ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ ขายออก เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองคำแท่งครึ่งสลึงรับซื้อ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ขายออก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึงรับซื้อ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท สามสิบ สตางค์ ขายออก สามพันแปดร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อย่างไรก็ตามราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้ง